นักเรียนเคารพ สวัสดีครับคุณครูวันนี้หนูผมเรียนแล้วครับ สมุดดินสอพร้อมครับ วันนี้หนูตั้งใจเรียนครับแต่นักข้างคนรู้ใจเรียนยังไงก็เกรดสี่ครับเหลือแต่สุดพูดเลยครับแม่12ยังท่องไม่ได้
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
พระพุทธศาสนามีความสำคัญกับประเทศไทยของเรามากเลยนะคะ มีวัดวาอารามมากมาย อีกทั้งในสมัยก่อน วัดยังเป็นโรงเรียนที่ไว้ให้ความรู้ด้วย และการที่เรายึดหลักธรรมมาปฏิบัติ ก็ช่วยหล่อหลอมให้เราเป็นคนที่ดีในสังคม นิสัยของคนไทยจึงเป็นคนที่เมตตา ชอบช่วยเหลือซึ่งกันและกันยังไงคะ สำหรับวันนี้เราจะได้เรียนรู้ประวัติของบุคคลที่มีความสำคัญที่สุดในศาสนาพุทธ เราไปติดตามกันนะคะ ว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรกัน
สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมชั้นป .2 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ พุทธประวัติกันค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีภาพมาให้ดูนะคะ แล้วถามว่าเป็นพุทธประวัติตอนใดค่ะ ภาพแรกนะคะ นักเรียนคิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับพุทธประวัติตอนใดคะ คุณครูมี3คำตอบให้นะคะ ประสูติ ตรัสรู้ แล้วก็ปรินิพพานค่ะ นักเรียนคิดว่าเกี่ยวข้องกับตอนใดคะ สำหรับภาพแรกนะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับตอนประสูตินั่นเองค่ะ ภาพที่2ล่ะคะนักเรียนเกี่ยวข้องกับตอนใดเอ่ย ภาพที่2นะคะ เกี่ยวข้องกับตอนตรัสรู้ค่ะ แน่นอนค่ะ ภาพที่3นะคะ ต้องเป็นตอนปรินิพพานนั่นเองค่ะ สำหรับพุทธประวัตินะคะ พุทธประวัติคือเรื่องราวที่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้า เริ่มตั้งแต่ประสูติ เสด็จออกผนวช ตรัสรู้ จนถึงปรินิพพานเลยนะคะ การศึกษาพุทธประวัตินะคะ จะทำให้นักเรียนเกิดความศรัทธาในคุณความดีของพระพุทธเจ้า และนำมาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตนั่นเองค่ะ ค่ะ เกิดมานะคะ ได้นามว่าสิทธัตถะนะคะ ชนมายุ 8 พรรษานะคะ ศึกษาในสำนักครูวิศวามิตรค่ะ ชนมายุ 16 พรรษานะคะ ได้อภิเษกสมรสค่ะ ชนมายุ 29 พรรษานะคะ ออกผนวชค่ะ แล้วก็ชนมายุ 35 พรรษานะคะ ได้ประกาศพระศาสนานะคะ แล้วก็ชนมายุ 80 พรรษานะคะ ได้ปรินิพพานนั่นเองค่ะ สำหรับเหตุการณ์ประสูติ ตรัสรู้ แล้วก็ปรินิพพานนะคะ จะเกิดขึ้นในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 นะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับพุทธประวัติกันเลย ค่ะ สำหรับการประสูตินะคะ พระนางสิริมหามายาประสูติพระโอรสสิทธัตถะที่ลุมพินีวันในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ค่ะ ลุมพินีวันนะคะ อยู่ระหว่างเมืองกบิลพัสกับเมืองเทวทหะค่ะ อันนี้คือลุมพินีวันในปัจจุบันนะคะ เมื่อพระชนมายุ 3 วันนะคะ อสิตดาบสนะคะ เข้าเฝ้าและทำนายพระลักษณะว่า ถ้าอยู่ครองเรือนจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าออกบวชจะได้เป็นศาสดาเอกของโลกค่ะ และเมื่อชนมายุ 5 วันนะคะ พระเจ้าสุทโธทนะได้เชิญพราหมณ์ 108 ท่านมาทำพิธีขนานพระนามและทำนายพระลักษณะค่ะ พราหมณ์ทั้ง 8 ท่านนะคะ ได้รับคัดเลือกให้ทำนายพระลักษณะ พราหมณ์ 7 ท่านแรกทำนาย 2 ในเหมือนกับพระอสิตดาบสนะคะ ได้ทำนายไว้ พราหมณ์โกณฑัญญะชู 1 นิ้วแล้วทำนายว่า พระราชกุมารจะเสด็จออกบวชและจะได้เป็นศาสดาเอกของโลกค่ะ ครั้นทำนายพระลักษณะเสร็จแล้ว พราหมณ์ทั้ง 8 ท่านก็ร่วมกันขนานพระนามว่าสิทธัตถะนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เมื่อชนมายุได้7วัน พระราชมารดาก็สิ้นพระชนม์ค่ะ พระเจ้าสุทโธทนะทรงมอบให้นางมหาประชาบดีโคตมี พระขนิษฐาหรือว่าน้องสาวนะคะ ของพระนางสิริมหามายา ให้ทำหน้าที่ดูแลพระโอรสสิทธัตถะต่อมาค่ะ ต่อไปเป็นเหตุการณ์หลังประสูตินะคะ เมื่อพระชนมายุ7พรรษา พระโอรสสิทธัตถะตามเสด็จพระเจ้าสุทโธทนะไปในพิธีแรกนาขวัญ เมื่อถึงพิธีพระพี่เลี้ยงพากันไปดูพิธีแรกนาขวัญกันหมด ทิ้งพระโอรสสิทธัตถะให้อยู่เพียงลำพังเพียงพระองค์เดียวนะคะ ภายใต้ร่มเงาของต้นหว้า ในขณะนั้นบรรยากาศเงียบสงัด พระโอรสสิทธัตถะนะคะ จึงได้นั่งสมาธิกำหนดลมหายใจเข้ากำหนดลมหายใจออก จนบรรลุปฐมฌานค่ะ เมื่อพระชนมายุ8พรรษานะคะ พระเจ้าสุทโธทนะทรงจัดให้พระโอรสสิทธัตถะเข้าศึกษาในสำนักของครูวิศวามิตร ด้วยสติปัญญาและความเพียร ทำให้พระองค์เรียนจบศิลปศาสตร์ 18 ประการในเวลาอันรวดเร็วค่ะ และเมื่อชนมายุ 16 พรรษานะคะ พระเจ้าสุทโธทนะทรงสู่ขอเจ้าหญิงพิมพา หรือเจ้าหญิงยโสธรา มาอภิเษกสมรสกับเจ้าชายสิทธัตถะค่ะ เหตุการณ์ต่อไปนะคะ เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะเสด็จประพาสอุทยานนอกพระราชวัง ทรงสลดพระทัยที่ทรงพบเห็นคนแก่ คนเจ็บ แล้วก็คนตายค่ะ และทรงพอพระทัยที่ทรงพบเห็นสมณะซึ่งมีท่าทางสงบค่ะ พระองค์ทรงนำสิ่งที่ได้ทอดพระเนตรมาพิจารณา และทรงเห็นว่าชีวิตนี้มีแต่ความทุกข์ ทำอย่างไรจึงจะพ้นทุกข์ได้ พระองค์จึงคิดหาหนทางที่จะช่วยให้มนุษย์พ้นจากความทุกข์ค่ะ สิ่งที่เจ้าชายสิทธัตถะทรงเห็นนะคะ นักเรียนมาตอบคำถามคุณครูหน่อยค่ะว่า เจ้าชายสิทธัตถะทรงเห็นอะไรบ้าง สิ่งแรกนะคะ ทรงเห็นคนแก่ค่ะ ต่อไปทรงเห็นอะไรคะ เก่งมากค่ะ เห็นคนเจ็บ ต่อไปล่ะคะนักเรียน เห็นใครคะ แล้วก็เห็นคนตายนะคะ และสุดท้ายเลยก็คือเห็นสมณะนะคะ และรวมเรียกว่าเทวทูตสีนั่นเองค่ะ เมื่อพระชนมายุ 29 พรรษา ในคืนที่พระนางยโสธรา ประสูติพระราหุล เจ้าชายสิทธัตถะทรงตัดสินพระทัยเสด็จออกผนวช พระองค์ทรงม้ากันทกะมีนายฉันนะมหาดเล็กตามเสด็จออกนอกพระราชวังค่ะ และเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะนะคะ เสด็จถึงฝั่งแม่น้ำอโนมา ก็ทรงใช้พระขรรค์ตัดพระเมารี พระเมารีก็คือขมวดผมนั่นเองค่ะนักเรียน ทรงเปลี่ยนมาครองผ้ากาสาวพัสตร์และทรงอธิษฐานจิตเป็นนักบวชค่ะ หลังจากที่ทรงผนวชแล้ว พระองค์ใช้เวลาบำเพ็ญเพียรด้วยวิธีการต่างๆ เป็นเวลาถึง 6 พรรษาด้วยกัน ก็ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าค่ะ สำหรับเรื่องน่ารู้นะคะ เหตุที่ชื่อราหุล ราหุลนะคะ เป็นโอรสของเจ้าชายสิทธัตถะนะคะ เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะได้ทรงทราบว่าพระนางพิมพาหรือยโสธรา พระชายาประสูติพระโอรสแล้ว ทรงเกิดความรู้สึกว่ารักลูกยิ่งนัก ความรักนั้นเมื่อเกิดขึ้นแล้วหนักหน่วงในพระทัย ผูกมัดรัดตรึงพระทัยยิ่งกว่าสิ่งใดในโลก จนทรงอุทานออกมาว่า พันธนังชาตัง ราหุลังชาตัง เครื่องผูกมัดเกิดขึ้นแล้ว ห่วงเกิดขึ้นแล้ว คำว่าราหุลังคือราหุล ที่แปลว่าห่วง จึงได้เป็นพระนามของพระโอรสค่ะ ต่อไปเป็นเกมคำใบ้พุทธประวัตินะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีคำใบ้ให้4คำใบ้ แล้วให้นักเรียนตอบนะคะว่าเป็นเหตุการณ์ใด คำใบ้แรกนะคะ ในคืนที่พระนางพิมพาประสูติพระราหุล เอ๊ะ มันเป็นเหตุการณ์อะไรกันนะ คำใบ้ที่2นะคะ ขณะที่เจ้าชายสิทธัตถะทรงมีชนมายุ 29 พรรษา ต้องการเสด็จออกไปแสวงหาหนทางพ้นทุกข์ เอ๊ะ นี่มันเหตุการณ์ตอนใดกันนะ ใครตอบคุณครูได้ และก็คำใบ้ที่4นะคะ มีนายชนะมหาดเล็กตามเสด็จออกนอกพระราชวัง หรือว่าออกจากพระราชวังนะคะ คือเหตุการณ์ คำตอบนะคะ ก็คือเหตุการณ์เสด็จออกผนวชนั่นเองค่ะ คำว่าผนวช ก็คือการออกบวชนั่นแหละค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะ บูรณาการอาเซียนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าค่ะว่าศาสนาใหญ่ๆที่นับถือกันในประเทศสมาชิกอาเซียนได้แก่ศาสนาอะไรบ้าง มีพระพุทธศาสนานะคะ มีศาสดาชื่อ พระพุทธเจ้าค่ะ ศาสนาอิสลามนะคะ มีศาสดาชื่อ นบีมุฮัมมัดค่ะ และก็คริสต์ศาสนานะคะ มีศาสดาชื่อ พระเยซูคริสต์ค่ะ และก็สุดท้ายเลย ศาสนาพราหมณ์ฮินดู ศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ ไม่มีศาสดาค่ะ บูรณาการเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เดี๋ยวคุณครูมีคำถาม คำถามก็คือ หลักเศรษฐกิจพอเพียง สอดคล้องกับหลักมัชฌิมาปฏิปทา ก็คือทางสายกลางนะคะ ที่พระพุทธเจ้าทรงใช้ในการบำเพ็ญเพียรอย่างไร คำตอบก็คือเศรษฐกิจพอเพียง เน้นหลักความพอประมาณ ความมีเหตุผล และการมีภูมิคุ้มกันที่ดี ซึ่งสอดคล้องกับหลักมัชฌิมาปฏิปทา ที่สอนเน้นทางสายกลาง คือไม่ตึงและไม่หย่อนเกินไป เน้นความพอดีที่เรียกว่าทางสายกลางนั่นเองค่ะ ต่อไปสรุปความรู้เกี่ยวกับพุทธประวัตินะคะ ประวัติของพระพุทธเจ้านะคะ ก็จะมีตอนที่ประสูตินะคะ วันนี้ ประสูติที่ลุมพินีวันในวันที่ 15 ค่ำเดือน 6 นะคะ ประสูติได้ 3 วัน อสิตดาบสเข้าเฝ้า ประสูติได้ 5 วัน เชิญพราหมณ์ 108 ท่าน มาทำพิธีขนานพระนาม และทำนายพระลักษณะค่ะ ประสูติได้ 7 วัน พระราชมารดา สิ้นพระชนม์ค่ะ เหตุการณ์หลังประสูตินะคะ เมื่อพระชนมายุ 7 พรรษา บรรลุปฐมฌาน เมื่อพระชนมายุ 8 พรรษา เข้าศึกษาในสำนักของครูวิศวามิตรค่ะ เมื่อพระชนมายุ 16 พรรษา อภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงยโสธราหรือพิมพา เมื่อพระชนมายุ 29 พรรษา เสด็จออกผนวชทรงบำเพ็ญเพียร 6 พรรษา ก็ตรัสรู้และเป็นพระพุทธเจ้าค่ะ